สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ วันนี้อยู่กับหงส์ตังกุยและหงส์เจเค
หงส์ตังกุยหงส์อ๋อต้องมีคำว่าหงส์แบบว่าบอกให้รู้ว่าเชียร์ทีมอะไร
เด็กหงส์ไง ใช่ใช่
อ่านะก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่าในบรรยากาศภาพรวมนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะของการเชียร์ลิเวอร์พูลนะใครเป็น
เออ กับ ก็ลุ้นลุ้นสี่แชมป์อ่ะ
เออมัน
สนับสนุนโดย Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
เห็นไหมแมนซิตี้ก็ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ลุ้นสี่แชมป์เลย ตอนนี้มีลิเวอร์พูลทีมเดียวที่ลุ้นสี่แชมป์นะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือถ้าบอกว่าคุยก็คุยอ่ะ
ก็คุยก็มีให้คุยก็ต้องคุย
มันก็มันก็เคยลุ้นสี่แชมป์นะ
ใครนะ
ได้ไปสองนะลิเวอร์พูลไง
ใช่ใช่ใช่สองฤดูกาลก่อน
แล้วลุ้นแบบลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายทั้งสองสองถ้วยเลยใช่
ทุกรายการเลยทุกรายการเลยใช่ไหม
อยู่อยู่จนครบทัวร์นาเมนต์ทุกรายการ
ทุกรายการนะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆนะเออ
แมนยูไม่เคยมีนะ
เอาอีก <laughs> มัน mention ชื่อเขาชื่อเขาอีก
อ่าก็แมนยูก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เขา twenty time
แมนซิตี้เนี่ยใน
แฟนแมนยูชอบร้อง twenty time twenty time เวลาเจอลิเวอร์พูลก็จะ
twenty time ก็คือ
twenty time twenty time twenty time
เอ่ อ ร้องคม
ร้องคมแต่
อ่า แล้วเรามีแบบ six time อะไรมีไหม
ไม่มีลิเวอร์พูลก็ไม่ก็โหไป
เหรอ ไม่ไม่ ไม่ค่อยล้ออ่า
ก็ เป็นบรรยากาศ
ลุ้นสี่แชมป์
สนุกบรรยากาศลุ้นสี่แชมป์
ใช่เออมันก็เป็นบรรยากาศที่ดี
วิธีการเล่นก็แฟนบอลก็ประทับใจ
อืม
นะอาจจะมีอึดอัดแต่ก็มีการแก้เกมมีตัวสำรองที่ดีศักยภาพของทีมก็ใหญ่ขึ้น
จริงนะ
แล้วก็เป็นจ่าฝูงแล้วที่สำคัญก็บรรดาเยาวชนนักเตะ
ดาวรุ่งทั้งหลาย
อ่าก็รุ่นสู่รุ่นคือจริงๆตอนคล็อปมาทำก็ มันก็มีแววหลายคนก็ขึ้นมาอย่างเทรนต์ก็เป็นตัวหลัก เป็นแล้วก็มีฮาวิเลียตอาจจะซื้อมาปั้น
ใช่
นะก็ถือว่าเป็น academy เหมือนกัน
ที
แต่อาจจะไม่ได้มาตั้งแต่ตั้งแต่แปดเก้าขวบหรือสิบขวบ
่ เอ่อ ที่หลุดไปบ้างอ่าที่หลุดไปบ้างก็อาจจะมีบ้างใช่ไหมแบบว่ามองฟาเบลคาวาโยก็มีหลุดมันเรื่องปกติ
ต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติอยู่แล้ว
หรือว่าคนที่ขึ้นมาแล้วแบบขึ้นมาได้สุด
ลีอันบรูสเตอร์ไง
อ่าบริวสเตอร์หรือ กองหลังใช่ไหมคู่กองหลังลิสวิลเลียมกับแนทฟิลิปเนี่ยก็ก็ลักษณะคือมันก็ขึ้นมาแล้วไม่สุดแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบขึ้นมาแล้วแจ้งเกิดได้ประสบความสำเร็จยาวๆแบบเทน
แนทฟิลิปส์
อ่า
ใช้แค่ว่าผ่านกระบวนการฝึกแล้วก็ต้องเล่นให้เข้าระบบถ้าเล่นไม่เข้าระบบก็ต้องไปอยู่ที่อื่น มันเป็นเรื่องปกติของวัฏจักรฟุตบอล
ใช่ก็ ใช่ครับ
ไปอยู่ที่อื่นที่อื่นก็จะได้ประโยชน์เพราะลิเวอร์พูลก็ฝึกบอลฝึกให้ใช่ไหม
ใช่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 
มันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆทีม
ใช่ครับ
เออไม่ได้ไม่ใช่ฝึกว่าเอ้ยเราต้องมาใช้เองนะใช่ไหม มันใช้ไม่ได้มันก็ต้องไปเล่นที่อื่นเพราะเขาอาจจะอยู่เป็นปลาอยู่ผิดน้ำก็ได้
ใช่ อ่าก็ถูกถูกเหมือนนักเตะเป็นหมดเป็นหมดเด็กปั้นของแมนซิตี้เชลซีที่ที่อยู่กับทีมไม่ได้ก็ไปเติบโตทีมอื่นก็มี
ถูกไหม ทุกทีมมันเป็นหมด เป็นหมด ก็ไปดีๆทั้งนั้นเลยเยอะแยะนะอย่างแมนซิตี้เห็นไหม
ใช่ใช่ เด็กคุณภาพอ่ะใช่ไหมอ่ะโคพาเมอร์ก็ไปดีที่เชลซีอะไรแบบเนี้ย
โคพาเมอร์ ใช่ไหมต้องหลายคนแจ็คแฮร์ริสันเงี้ย
เออดีดี
ไปอยู่กับลีดมาอยู่เอเวอร์ตันอะไรเงี้ย
เจ๋งๆทั้งนั้น
ก็คือฝีมือ
ใช่
เออประตูอีกใครก็แย่หมดหลายคนนะ
อ่า ทีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยในฤดูกาลนี้เราเห็นใครบ้างก็คือโอเคเทรนต์เนี่ยเราไม่พูดถึงอยู่แล้วเขาเขาขึ้นมานานแล้วหลายปีที่เห็นชัดๆก็คือคอนเนอร์แบดลีย์ในช่วงนี้ที่เรียกว่าแจ้งเกิดเลยถูกไหมฮะอ่า
แบ็คขวาเลยเป็นตำแหน่งที่แฟนลิเวอร์พูลหามา ก็หลายปีนะตั้งแต่ตั้งแต่เทรนต์มาเล่นเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่เล่นมาเล่นเนี่ย
คือเทรนต์เล่นอยู่คนเดียว
คนเดียว
เออก็ไม่ไม่มีตัวตัวมา spare
จริงๆจริงๆฤดูกาลที่แล้วมีไบเซติชที่ขึ้นมาแต่ฤดูกาลนี้เขาเจ็บไม่งั้นเราได้เห็นได้เห็นเขาเล่นต่อเนื่องแน่
อืมมันสิบมันเจ็บสิบแปดปีเองนะมันเจ็บอะไรนานขนาดนั้นวะ
ใช่ไหมฮะ อ่า ทีนี้ตำแหน่งอื่นเนี่ย
อืม
เออมันยังเห็น ไม่ชัดแต่ มีการปล่อยลงน้ำปล่อยลงเล่นลงสนามในพรีเมียร์ลีกด้วย
บ๊อบบี้คลาร์ก
บ๊อบบี้คลาร์ก
อ่าเป็นเคทกอร์ดอนก็เพิ่งมาเพิ่งลง
เคทกอร์ดอนในเกมล่าสุด
โอเว่นเบค
โอเว่นเบคแบ็กซ้ายในเกมล่าสุด
อ่าอันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มนี้ที่ชัดใช่ไหม
ใช่ใช่
ชัด
จาเรลคอนซ่า
อ่าควายเรลคอนซ่าตอนนี้ก็อาจจะต้องบอกว่า
ใช่ไหม
เป็นนักเตะชุดใหญ่ไปแล้ว
เป็นชุดใหญ่ไปแล้วเป็นชุดใหญ่ไปแล้ว
ไม่ใช่นักเตะอะคาเดมี่แล้ว อายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะ
ใช่
คอนซ่าอายุ
คน คนอื่นๆเนี่ยมันยังมีลุคแชมเบอร์นะพี่หนุ่มถูกไหมลุคแชมเบอร์ที่ที่มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันแต่ว่าโอเคเขาเขาปล่อยยืมไป
ครับโดน อ่ะไล่เรียงไปเลย
อ่า ก็มีลุคแชมเบอร์ แบ็กซ้ายวัยสิบเก้าปีลุคแชมเบอร์สนะครับปล่อยยืมไป
อันนี้อันนี้สิบเก้าอ่า ครับ
อ่าแล้วก็ยังมีลุยส์คูมาสคนนี้เป็นปีกวัยสิบแปด
อ่า อ่า
เทรนต์ก็มี
ไอ้นี่รู้สึกว่าจะเป็นลูกหลานเจสันคูมาร์นะ
เจสันคูมาสใช่ไหมอ๋อเออเออ
ใช่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเจสันคูมาร์อดีตนักเตะเวสต์บอม
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมชื่อดังนะพรีเมียร์ลีกยุคอันนี้ถ้าคิดว่าใช่แหละคิดว่าใช่
ใช่ ยุคเก้าสิบ ใช่ไหม
อืม
เอ้ยไม่ใช่เก้าสิบน่าจะยุคสองพันได้มั้งเจสันคูมาสแถวๆนั้นนะเออ
ยุคยุคพรีเมียร์ลีกนี่แหละยุคพรีเมียร์ลีก
เทรนต์โคเน่โดฮตี้ปีกวัยสิบเจ็ด
ฮะ
เจเทรนต์เทรนต์โคเน่โดฮตี้
เฮ้ยมันจะเอาชื่ออะไรสักชื่อไหมเทรนต์ก็เป็นเทรนต์ก็ได้เป็นโคเน่ก็เป็นนักเตะ
เออแล้วโดฮตี้อีก
นี่เชื้อสายแอฟริกันแน่นอน
เออเออ
แล้วมีโดเฮอร์ตี้อีกอันนี้เป็นไอริช
โดฮตี้อีกไอริชใช่ไหมโคเน่นี่ก็ทาง
เออมัน ก็ทางแอฟริกันไง
แอฟริกันอ่านะ
เออพวกอาการหน้าพวกอะไรพวกนั้นแหละเออ
เออ เจเดนแดนซ์กองหน้าวัยสิบเจ็ด
อ่า
เทรนีโอนี่คนนี้เป็นมิดฟิลด์วัยสิบหกนะครับแต่ว่าสี่คนที่พูดมาเรายังไม่เห็นฟอร์มนะ
อ่า ใช่ยังยัง
ยังไม่เคยเห็นยกเว้นคนที่แบบอาจจะแบบ
คนที่ตามดูใน
ตามจริงๆอ่ะ
นี่เสียตังค์ไปยังไม่ค่อยได้ดูเลย
เออพี่หนุ่มอ่ะมี แอล เอฟ ซี ที วี พี่หนุ่มเสีย
มีไม่ค่อยได้ดูเลย
มันไม่มีเวลาดูใช่ไหม
มันก็มีแต่แบบเราไปดู Netflix ซะอย่างนั้นอะไรเงี้ย ดูแต่ไม่ดูแต่ข่าวชุดใหญ่
หรือว่าถอนถอนสมาชิกไปไม่ใช่ไม่ต้องเสียตังค่าสมาชิก
หมายถึงว่าถอนสมาชิก Netflix ใช่ไหม <laughs> ไม่เราดูแต่ชุดใหญ่ไง
เออก็เฉพาะชุดใหญ่ก็ดูจน
ดูซ้อมดูอะไรดูข่าวแล้ว เว็บรีบูมมันไม่ค่อยอัปเดตอะไรเท่าไหร่ไงได้เงินเดือนน้อยกันหรือเปล่าวะ
แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าไหมอ่ะดูสมัครสมาชิก แอล เอฟ ซี ทีวีดู
แต่มันก็จะมีแบบว่าเวลาไป pre-season ก็ได้ดูไง
อ่า
ดูถ่ายทอดสดดูไลฟ์อะไรพวกนี้
ก็ยังคุ้มค่าอยู่นะ คุ้มค่าอยู่
ก็ดูคุ้มคุ้มแหละก็คิดว่า
<laughs> คุ้มแหละ
เงินส่วนหนึ่งเงินพัน
คุ้มแหละ ดูแล้วไม่ค่อยได้ดูอ่ะมันมัน
ปีละพันสาม
ฮะ
ปีละพันสามร้อยบาท
เหรออ๋อเดือนละร้อยประมาณนี้อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการไปซื้อนักบอลนักบอลเลย
ใช่ อย่าไม่ไม่ไม่ต้องมองเรื่องคุ้มค่าคือมองเรื่องการเป็น supporter
support ทีมอ่าใช่
เนี่ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่พูดพูดเลยว่าต้องอย่างนี้แฟนบอล
save ไทยลีกต้องทำแบบนี้
ต้องแบบนี้ใช่ไหม จาเรลคอนซ่ากองหลังวัยยี่สิบ
เอออันนี้อันนี้เป็นทีมชุดใหญ่ไปแล้ว
ถูกต้อง
อันนี้เป็นชุดใหญ่แล้ว
เจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์วัยสิบเก้าอันนี้ยังไม่เห็น
อ่า อันนี้ก็ ก็ได้ได้เล่นบ้าง
อ่า
นิดหน่อยแมคคอนเนล
อ่าคอนเนอร์แบดลีย์นี่ชัด
เออ
ฮาวิเอเลียตชัด
อ่า
โอเว่นเบคก็ยังยังเริ่มมีเกมกราเฟนแบกจริงๆไม่นับหรอก
อ่า ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เด็กปั้นนะอ่า
ไม่ใช่ academy เออ
บ๊อบบี้คลาร์กสิบเก้าเคสกอร์ดอนสิบเก้า
ใช่ ครับ ใช่
ไบเตติดสิบเก้านี่เจ็บนะฮะเบนโดกสิบแปด
อ่า อ่า ไอ้นี่ก็ได้ได้เห็นละ
เบนโดกน่าเสียดายนะเจ็บ
เห็นได้เห็นละอ่า
ไม่งั้นทัวร์นาเมนต์ไอ้อย่างเนี้ยลีกครับอะไรเขาเขาเล่น
เขาจะได้จะได้โอกาสไง
นะเบนโดกเขาถึง อืม อ่ามีไทเลอร์มอร์ตันอีกคนนึง
โอ้โหหายไปเลย
หายไปเลยเหมือนกันนะ หายไปเลย
สองปีที่แล้วอ่ะลงมาตอนอายุสิบเก้าอ่ะ
หายไปเลย
สิบแปด สิบเก้าไทเลอร์มอร์ตันก็โหมีแววแต่ปรากฏว่าก็
บางทีพอขึ้นมาแล้วก็อย่างเงี้ยนะแบบ แล้วก็ไฟโบคาวาโย
อันนี้ก็น่าจะดับแล้วดูแล้ว
ดูจะยากอยู่
ถ้าไม่มาไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วก็นายทวาร
ประตูบราซิล
ปิตาลูก้าอืม
อ่าก็
ปิตาลูก้าคนจับตาดูเยอะเลยนะพี่หนุ่ม
ในเกมกับบอร์นมัธมีนักเตะหกคนที่อายุยี่สิบเอ็ดปีหรือน้อยกว่าลงเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่สี่เล่นในเกมเดียวกันนะนักเตะหกคนที่อายุน้อยน้อยกว่าเอ๊ะ
อืม ก่อนหน้านี้มันปีหกห้า
อืมของลิเวอร์พูลใช่ไหม
โอ้โห ใช่ เป็นครั้งแรกที่มีนักเตะอายุ ไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีลงสนามหกคน
อยู่ในสนามหกคนหรือลงสนาม
ลงสนาม น่าจะออกเอ่ออยู่ในสนาม
อ๋อลงเล่นในเกมเดียวกันอ่ะ
ลง ในช่วงเวลาเดียวกันมากกว่าคงเป็นช่วงแบบท้ายเกมที่เขาเปลี่ยนตัว
อันนี้เขาบอกหรือน้อยกว่าลงเล่นในเกมเดียวกันอ้าวก็มีโอเว่นเบค
หรือน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดไง อายุยี่สิบเอ็ดหรือน้อยกว่าอ่าอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
อ่า ใช่แต่ลงเล่นลงเล่นในเกมนี้ แต่ไม่อาจอาจจะไม่ได้เวลาเดียวกันเพราะว่าคอนเนอร์แบลลี่โดนเปลี่ยนออก
หกคน
ใช่ไหมเกมที่พวกบอลหมัดอ่ะ
ต้องดูช่วงแต่ว่าช่วงท้ายมันช่วงท้ายสามคนที่ลงมามันอายุน้อยหมดเลยไงโอเว่นเบคอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่นี่เขาบอกหกคนก็รวมรวมเล่นไปแล้วอย่างแบดลี่ใช่ไหม
เออ อืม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 
อืมไอเอเลียดด้วยไง
อ่ะ ใช่
เอเลียดยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ประมาณนั้นอ่า
อ่ะเอเลียดยี่สิบไม่เหรอ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดแถวๆเนี้ยพี่
เล่นมาเหมือนมันเล่นมาหลายปีนะ
ก็ได้ยินชื่อเขาดังเร็วสิบเจ็ดดังน่าจะสิบเจ็ดนี่
เอออ่ะยี่สิบก็ตั้งแต่ลิเวอร์พูลซื้อมาตอนอายุสิบเจ็ดไง
อืมใช่
สิบเจ็ดแล้วสิบหกด้วย
ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีหกห้า
สิบหกย่างสิบเจ็ด
อ่าใช่ฟูลแลมนะ
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าตั้งแต่ยุคบิลชังลี
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ หกคนแต่หกคนก็ขึ้นโอเค
ก็ในหลายช่วงหลายช่วงโค้ชเนี่ย นักเตะดาวรุ่งก็แทรกยาก
อืม
เอ่อ ยิ่งยุคแปดสิบเนี่ย ดาวรุ่งเนี่ย
โอกาสมันน้อยด้วย
น้อยเพราะว่าชุดมันแทรกชุดใหญ่ไม่ได้
การเปลี่ยนตัวมันแค่คนเดียวด้วยใช่ไหมตอนนี้มันยุคนี้มันเปลี่ยนห้าคนมันก็
ใช่การเปลี่ยนตัวมันคนเดียวเพราะนั้น ตอนนี้เออก็เลยตรงนี้
เป็นไปได้
ยุคที่เปลี่ยนห้าคนแต่ว่ายุคบิลชังลี่ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแค่คนเดียว แต่ว่าก็ได้ใช้เด็กเรียนเล่นเยอะเพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เด็ก academy เนี่ย
อืม
เออก็ต้องพัฒนากันนะเออก็เดี๋ยวรอดูผลงานชื่อที่เราบอกมาเนี่ยก็มี
เออเนี่ย
หกเจ็ดคนนะ
ก็เนี่ยหกคนเนี่ยน่าจะเป็นหกคนนี้แหละเคสกอร์ดอนบ๊อบบี้คลาร์กกาเฟนแบกเบคเอเลียตแบดลี่เนี่ยหกคนนี้ก็คืออายุไม่เกิน
เขาหมายถึงอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ด
คือไม่เกินยี่สิบเอ็ด
อ่าอย่างเงี้ยก็ถูกแหละอย่างเงี้ยก็ถูก
อืม นะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ากราเฟนแบกเขาไม่ใช่เด็ก academy ไง
ใช่ใช่ใช่
เราเราแยกย่อยไหม
ว่า
เด็ก academy เป็นครั้งแรกที่มีเด็ก
ก็จริงๆก็ควรจะแยกนะเพราะมันแตกต่างกันนะ
เออเพราะมันเป็นเด็กที่เราฝึกมาไง
เอาแล้วอย่างฟูลแลมก็ไม่ก็ไม่ต้องไม่นับเอ้ยไม่ใช่ฟูลแลมแบดไอเอเลียตก็ต้องไม่นับ
เอลิกก็ต้องก็มีก็นับได้นะ
นับไหม
ก็มันสิบหกอ่ะดึงมา
นับ
ดึงมาฝึกอ่ะ
ดึงมาก็ต้องดึงมาสู่ทีมเยาวชนก่อนถูกไหมเออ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 เป็นเหรียญนี่นับแต่กราเฟนแบร์กนี่ไม่น่านับหรอก
เออใช่ดึงมาเยาวชน เออ ไม่ก็แค่มันทีมชุดใหญ่
เขาดึงมาเพื่อเป็นชุดใหญ่เลยใช่
เออแค่อายุน้อยเฉย
ใช่ใช่ใช่นะครับ
เออ
อ่ะเพราะนั้นเนี่ยมันยังมีอนาคตอยู่คือเราก็สร้างนักเตะ แล้วก็ซื้อประกอบกันนะครับอย่าเราก็ไม่ได้เอาแต่ซื้ออย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ซื้อก็เลือกซื้อคนที่ถูกต้องขณะเดียวกันก็ปั้นนักเตะขึ้นมา
ครับ ก็เหมือนรายการเราอะ SUZUKI THE KOP END เราก็ดึงฮอสโลนโซขึ้นมาจาก Academy
ใช่ ก็ Academy
ตอนนี้ฮอสโลนโซเป็นนักเตะชุดใหญ่แล้วเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวหลักละ
เออ ก็มาทำรายการ
ใช่ใช่นะ
เออ พูดถูกไหม
เปรียบเทียบได้เห็นภาพนะครับ <laughs> แล้วก็เมื่อไหร่จะดึงคุณภูมิพยัคฆ์มา
ไอ้โหนั่นมันเชียร์แมนซิตี้โอ้โห
แมนซิตี้ด้วยเหรอ
คุณผู้ชมครับเป็นแฟนแมนยูนะครับ เดวิดเดวิดภูมิเนี่ยเป็นแฟนแมนยูแต่ว่าเนื่องจากทีมตัวเองไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย
เดวิดภูมิ แล้วกัน
ก็เลยไปเชียร์แมนซิตี้ มีด้วย
มีอย่างนี้อย่างนี้ก็มีด้วยอ่ะโอเคนั่นก็คือทั้งหมดของรายการของเรานะครับฝากไว้กับหนังสือคู่มือแล้วก็โปสเตอร์พรีเมียร์ลีกรวมถึงห้าลีกใหญ่ของยุโรปนะครับที่ทาง
อืม
Siamsport ก็ยังจัดทำจัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็รายการ ข่าวนะครับในช่วงเที่ยงนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็เจอกันเป็นประจำได้เจอกันสดๆนะครับสยามกีฬาเดลี่
ครับผม
ทาง Siamsport YouTube แล้วก็
พิธีกรใครครับ
ก็ผมคุณต่อธีรพัฒน์นะครับแล้วก็พี่แบนท่าพัฒน์แล้วมีน้องพิชชี่น้องกุ๊กกิ๊ก
นี่ อืม
พี่โยธินอาริการเลอร์อะไรพวกนี้สลับกันมานะครับ
ครับ โอ้พี่โยธินต้องมาว่าเรื่องบอลไทยเลยตอนนี้กำลังแรง
ใช่ใช่นะครับแล้วก็
พี่โยธิน
ติดตามได้ทาง YouTube ของ Siamsport รวมไปถึง YouTube Facebook ของสยามกีฬา
ครับผมอ่ะก็อย่าลืมนะครับฟุตบอลแมตช์ใหญ่นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ระดับเอเชียไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์สองพันยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสี่ Powered by Meiji Yasuda
อือฮึ
นะครับ บอกเลยนะครับแมตช์นี้ระหว่างเซเรโซโอซาก้านะครับปะทะกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะมีสองนักเตะทีมชาติเราชนาธิปสารัตเจอกับ อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกครับชินจิคังาวะและฮิโรชิคิโยตาเกะนะครับตำนานนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นก็จะแข่งกันที่
อืม
บี จี Stadium ศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่มตรงเปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี พี ยู ออนไลน์ช็อป ดอท คอม บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยและสองร้อยแปดสิบบัตรถูกมากไปซื้อหากันได้
ถูกมากถูกมากใช่นะฮะอ่าแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราเหมือนเดิมนะครับรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด
You drink don't drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official K-Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha v o l a n t i s Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube slash at alpha volantis หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis Alpha V New Year Special Deals นะครับ พบกับข้อเสนอสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่มาพร้อมส่วนลด และของแถมแบบจัดเต็ม รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ราคาดีคุ้มค่าที่สุด ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีหมวกกันน็อก Alpha V Special Collection มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปีมูลค่ากว่า สามพัน บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท พลาดไม่ได้กับรถพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ราคาดี คุ้มค่าที่สุดเวลานี้ โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
อ่านะครับวันนี้ก็คุยกันเรื่องของดาวรุ่งของเรานะก็หวังว่าชื่อที่เราพูดพูดมาเนี่ยหลายๆคนจะได้ขึ้นมาสู่การเป็นตัวหลักของเราในอนาคตนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ